อ่ะนอนไปแล้วนอนไปไปสนใจมันมากเอาจุดเกาะอันนี้
เฮ้ย
โอ้ผ่าน
มอไซค์ เฮ้ย
โอ้โห จอดจอด
ดูหน่อยดิ มันล็อกรถเลย
เฮ้ยรถเหมือนกันเลยอ่ะ
พี่แดนอย่าไปจับบอกพ่ออย่าไปจับ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
มีรถชน ค่ะมี รถชนจักรยานยนต์ตรงพัทยาค่ะเอ้ยตรงศรีราชาค่ะ เลย ตรงปั๊มเอสโซเลยตึกความมาค่ะ
มี
ตรงปั๊มเอสโซค่ะเลยเลยตัวเมือง
มีคนรถมอเตอร์ไซค์
รถฟอร์จูเนอร์กับมอไซค์ค่ะมีคนบาดเจ็บด้วยค่ะ ขอรถฉุกเฉินด้วยค่ะ คือผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ ผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะใช่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ ยังค่ะรถรถจอดอยู่ค่ะรถรถคันฟอร์จูเนอร์ก็จอดค่ะ ค่ะ ขอด่วนหน่อยนะคะมีผู้บาดเจ็บสองคนค่ะ